เป้าหมายของ Patom หรือสามพรานโมเดลหรือสวนสามพรานเนี่ยคือการสร้างสังคมอินทรีย์หรือการขยายสังคมอินทรีย์ออกไป การที่เราได้มี partner ทางด้านต้นน้ำที่เป็นเกษตรกรเนี่ย ก็เป็นการขยายสังคมอินทรีย์ทางด้านต้นน้ำพอ Patom ไม่มี partner ทางด้านปลายน้ำเนี่ยก็เป็นการที่เราขยายสังคมอินทรีย์ขยายจุดขายเราให้ตลาดอื่นได้เห็น ชื่ออนัฆ นวราชนะครับชื่อเล่นชื่อฟี่เป็นผู้บริหารของร้าน Patom นะครับหรือ Patom Organic Living อาจจะต้องโยงโยงกลับไปถึงธุรกิจครอบครัวที่ทำมาเกือบหกสิบปีนะครับก็คือสวนสามพรานคุณตาคุณยายเริ่มนะฮะเอ่อก็เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นคุณแม่ผมเป็นรุ่นสองผมกับพี่ชายกับญาติเนี่ยเป็นรุ่นสามที่กลับมาบริหารสวนสามพรานเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว เราเริ่มจากที่ว่าเป็นโรงแรมใช่ไหมครับเป็นร้านอาหารเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาเอ่อเมื่อสักเกือบหกสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตลอด ทีนี้เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยพี่ชายผมซึ่งเป็นคนรักเรื่องสุขภาพเขามาเริ่มมองว่าอยากให้โรงแรมมีจุดขายจุดเด่นที่ ไม่ใช่แค่โรงแรมริมแม่น้ำอย่างเดียวทำไมเราไม่หาพวกสินค้าออร์แกนิกพวก ของวัตถุดิบออร์แกนิกเนี่ยมาทำในครัวเราเพื่อให้ลูกค้าที่มาเนี่ยได้กินดีด้วยมาอยู่สบายแล้วก็ได้กินดีเรื่องเน้นเรื่องสุขภาพ ก็เริ่มจากการที่เราทำฟาร์มของเราเองก่อนทำเอง ปลูกไม่พอปลูกได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะเราไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพก็เลยเริ่มรวมกลุ่มเกษตรกรรอบๆตัวโครงการนี้เขาเรียกว่าสามพรานโมเดลนะที่เริ่มเมื่อสักสิบปีที่แล้ว รวมตัวเพื่อให้มีวัตถุดิบ ชวนเขามาขายที่สวนสามพรานตอนเสาร์อาทิตย์ก็คือกลายเป็นตลาดสุขใจจากตรงนั้นเนี่ย ผ่านมาประมาณห้าปีเนี่ย ผมก็เลยมองว่าเราเรามีวัตถุดิบที่ดีเข้าโรงแรมอยู่แล้วมีวัตถุดิบที่ดีอยู่ต่อหน้าเราอยู่แล้วทำไมเราไม่มาแปรรูปให้เป็นสินค้าซึ่งคนเข้าถึงได้ง่ายก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ Patom เราก็เลยเรียกแบรนด์ใหม่ของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของสวนสามพรานเนี่ยชื่อว่า Patom เราอยากเน้นถึงว่าทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเข้าไปในผลิตภัณฑ์เราเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นหรือเริ่มจากดินเริ่มจากการปลูกนะครับเราอยากจะให้คนที่มาทานได้เห็นว่า วัตถุดิบที่ใส่เข้าไปเนี่ยมาจากเกษตรกรที่เรารู้จักเราบอกว่ายังไงเรามีจุดยืนของเราที่ว่าวัตถุดิบต้องเป็นออร์แกนิกนะเน้นเรื่องความยั่งยืนนะ sustainability ใช่ไหมเน้นเรื่องคืนกำไรให้สู่สังคมทุกอย่างเราทำคืน สามเปอร์เซ็นต์ ให้มูลนิธิเหมือนกับทุกปีนะครับเพื่อให้เขาไปทำงานต้นน้ำได้ต่อ เราผลิตเองเรามีโรงงานที่เป็น จี เอ็ม พี ของเราอยู่ที่สวนสามพรานที่เราตั้งขึ้นมาทางด้านทำพวกสกินแคร์นะครับ สบู่แชมพูของใช้ทุกวันอย่างเงี้ยนะครับเราทำเองทั้งหมดเพราะถ้าเรารู้คนปลูกเรารู้คนทำคือตัวเราเองเรามีร้านของเราเองแล้วเราก็ขายจาก สู่ partner ต่างๆสู่ศูนย์การค้าเนี่ย ถ้าเรารู้ได้ทั้งต้นถึงปลายเนี่ยเรามองว่าเราได้ trust จากลูกค้าเราเน้นเรื่องไม่ไม่ใช่ traceability อย่างเดียวแต่เรื่อง transparency ด้วยโปร่งใสนะครับ ออมองว่ามันคงไม่ใช่ธุรกิจที่จะโตข้ามวันข้ามคืน มีรายได้เข้ามาแบบเร็วแต่เรามองว่าเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนอยู่ได้เหมือนสวนสามพรานอยู่ได้หกสิบปีแล้วก็อยากอยู่ให้ได้ยาวไปถึงรุ่นต่อรุ่นนะครับ เรามองว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจครอบครัวที่สวนสามพรานเรามีสวนสามพรานมาณตอนนั้นก็ห้าสิบกว่าปี ทำยังไงให้คนไม่ลืมสวนสามพรานเรามีที่ที่นี่อยู่แล้วเป็นที่เก่าของคุณตาคุณยาย ใช้ที่เป็นประโยชน์ยังไงคือจะเอาสวนสามพรานมาสวนสามพรานก็อาจจะเป็นภาพที่เป็นที่อยู่เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารมากกว่าแต่พอมีปฐมเนี่ยเป็นภาพที่ใหม่กว่าทำยังไงให้คนมาปฐมแล้วเออนึกถึง สวนสามพรานนะไม่ลืมตรงนั้นกลับไปเที่ยวได้ทำยังไงให้คนที่มาเนี่ย นึกถึงสามพรานโมเดลหรือตลาดสุขใจหรือเกษตรกรที่เราทำเพราะตอนนั้นเราคิดว่าปฐมหรือร้านที่เนี่ยเป็นจุดเหมือนเป็นจุดดึงคนมา มากกว่าไม่ได้คิดว่าปฐมเองจะต้องขยายออกไปทำนู่นทำนี้เยอะแยะนะครับแต่ก็เน้นเรื่องมีสองอย่างในเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องดึงคนไปที่ธุรกิจครอบครัวของเราครับ